ประวัติลูกหนัง คลิปนี้ขอเสนอ อีฟ bissouma กองกลางที่กลับมาแจ้งเกิดในยุคปอสเตโคกู spurs ในฤดูกาลนี้กับการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีม การเข้ามาของอังเก้ ปอสเตโคกู โค้ชประสบการณ์สูงทั้งยุโรปและเอเชียวัย 58 ปี กับแท็กติกเกมรุกของเขา แดนกลางเขาเลือกใช้อีฟ bissouma เป็นตัวหลัก คอยปัดกวาดเกมรับหน้าแผง back four และเล่นตามแท็กติกได้อย่างยอดเยี่ยม อีฟ bissouma ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในแดนกลาง รับจบเกมรับเบียดฮอยเบียกให้ไปนั่งสำรองได้อย่างสิ้นเชิง เขาลงเป็นตัวจริงทั้ง 3 นัด 254 นาทีในสนาม กับฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งตามสไตล์นักเตะแอฟริกา ทั้งมีความคล่องตัว ความเร็วการอ่านเกมการเข้าสกัดบอล สถิติการเข้าปะทะ 4 ครั้งต่อเกม อัตราสำเร็จคิดเป็น 98% การเข้าสกัด 1.5 ครั้งต่อเกม คิดเป็น 82% การดวลตัวต่อตัวกลางสนามชนะ 10.5 ครั้งต่อเกม สถิติเกมรับที่ว่ามานี้มันพุ่งขึ้นเป็นกราฟสีเขียวครับ จากนักเตะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในฤดูกาลที่แล้ว เขาพัฒนาตัวเองและยึดตัวจริงภายใต้โค้ชคนใหม่อย่างปอสเตโคกู ด้านเกมรุกเขาก็ทำได้อย่างดีเยี่ยม จ่ายบอลทั้งหมด 163 ครั้ง สำเร็จ 148 ครั้ง คิดเป็นอัตราสำเร็จ 90.80% ทั้งยังเป็นตัวขึ้นเกม คอยบิวอัพจากแดนกลาง เปลี่ยนจังหวะเกมรับเป็นรุก มีทักษะการเลี้ยงบอล ความกล้าเล่นดวลตัวต่อตัว ความมั่นใจของเขามันส่งผลตั้งแต่ pre-season ครับ ความแข็งแกร่งและพลังงานการช่วยทีมของเขา พร้อมทักษะที่ยอดเยี่ยมบวก skill การเอาตัวรอด กับภาพการใส่ปลอกแขนข้างเดียว มันเหมือนป็อกบาสมัย peak ๆยังไงอย่างนั้น และ bissouma มีไอดอลเป็นยาย่าตูเล่ครับ เขาเล่าถึงแรงบันดาลใจเอาไว้แบบนี้ สำหรับผม ยาย่าคือกองกลางที่ดีที่สุดในโลกยุคนั้น เขาเป็นนักเตะที่ทำงานหนัก ความแข็งแกร่ง บัญชาเกมแดนกลางทุกอย่าง เขายิงประตูและทำอะไรกับลูกบอลได้อย่างยอดเยี่ยม มีความรับผิดชอบของฐานะผู้นำในสนาม มีรายงานว่าอังเก้เลือกให้ bissouma รับบทเป็นพี่ใหญ่ในแดนกลาง คอยช่วยเหลือทีมและใครก็ตามที่ยืนกลางคู่กับเขา bissouma กล่าวถึงปอสเตโคกูเอาไว้แบบนี้ครับ เขาใจเย็นและเปิดโลกกว้างมากๆ เป็นเหมือนเพื่อนเหมือนพ่อ ไม่เคยโยนความกดดันให้นักเตะ เขาแค่พยายามบอกผมว่าต้องการอะไร แล้วให้ทำอะไร สำหรับผม อังเก้เป็นคนและโค้ชที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แล้วด้วยวัย 26 ย่าง 27 มันเริ่มเข้าสู่ช่วงพีคแล้วครับ เขาจะเป็นกำลังสำคัญของ spurs ในฤดูกาลนี้ และเรียกฟอร์มสมัยที่อยู่กับไบรตันให้กลับคืนมา คอยรับจบปัดกวาดเกมรับได้อย่างดีเยี่ยม ถ้ายังรักษามาตรฐานและความมั่นใจไว้ได้แบบนี้ และนี่คือเรื่องราวในครั้งนี้ อีฟ bissouma กลางรับที่กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้ง